Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม The House of the Dead 2 Remake นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้นะครับมันเป็นเกมสมัยก่อนนะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมที่แบบว่าที่เราเคยใช้ เกมปืนตู้กับเกมคอมสมัยก่อนนะสมัยปืนตู้เกม arcade เลยนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เคยเล่นนะอายุเยอะๆแล้วอาจจะคุ้นชินเกมนี้หรือว่าใครที่เคยเจอในห้างที่เป็นแบบว่าปืนให้ใส่แล้วหยอดเหรียญเล่นได้อย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะถือปืนมาเล่นก็เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับสำหรับตัวเกม The House of the Dead 2 Remake นะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดูมันจะมีเลือกเล่นแบบ Original กับ Arcade นะผมจะเล่นแบบ Original แล้วกันเอาแบบEasy แล้วกันนะคนดูนะกลับมาเล่นนานๆทีเลือกตัวละครได้นะครับนี่โคเท่แกรี่กับเจมส์เอาเจมส์แล้วกันมาเกมนี้เล่นได้2คนนะต่อ1เครื่องนะครับมีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็ Nintendo Switch นะอันนี้เป็นแบบ demo นะครับคนดูไป เรา อันไหนวะเนี่ยอ๋อให้เลือกใช่ไหม คืออะไรวะ เครดิต damage bonus เอา damage bonus ละกันคนดูไป ไหนกดเริ่มยังไง โอเค อ้าวกดเริ่มยังไงนี่ฮึ โอเค อ๋อเลือกของใส่เข้ามา แล้วก็ทำไงต่อถ้าเราจะไป Sign into protect continue อ๋อกดคลิก ไหนวะ เอาละมาแล้วคนดู ย่า มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนี่ มีแบบว่า cutscene ให้ดูด้วยนะท่านผู้ชมนะ skip เลย ไหว
Reload!
โอ้โหเกมเลือดสาดจริงมาเอาละไปลุย กันต่อ
Please be safe, Chief.
มาแล้ว เป้าเขียวคนดูเล่นง่ายขึ้นหน่อย พอคลิกขวานะครับจะเป็น reload ปืนนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยนี่เอาสิโอ้โหภาพถือว่าใช้ได้อยู่นี่เอาสิ เอ้ยถ้าเล่นบน Nintendo Switch ก็จะเป็นแบบว่าเมาส์ gyroscope นะท่านผู้ชมนะ
James,
เจม
I tried. Don't underestimate
เอาว่ะ
the enemy. James, take this. Looks like G's infiltrated.
โอเค รู้เรื่อง โอ้ยโอ้โห
Reload!
โดนกัดเลยคนดู
Harry and Amy are...
โอเค อ้าวช่วยไม่ทัน
I don't want to die!
ฉันไม่อยากจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเกือบยิง
Reload!
เฮ้ยช่วยไม่ทัน <laughs> ขนาดใช้เมาส์นี่คนดู
Reload!
ไหว มาว่าต่อ ไหว ไหวต้องยิงกล่องพวกนู้นพวกนี้นะ ไอ้พวกกบไอ้พวกกบไอ้พวกกบเฮ้ยเฮ้ยเกือบยิงมันไม่ทัน <laughs> เล่นยากอยู่นะคนดูนะ ถ้าแบบว่าเราแบบเมาส์ไม่ไวพอนะครับ เอ๊ เห็นรอยเลือดนะครับสวยไอ้พวกหนอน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 อุ้ย โดนกีไปหนึ่ง สวย สวยต้องยิงกล่องอะไรพวกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ สวย <laughs> มาดิ โอ้โหเกือบไปแล้วคนดูโอ้โหเกือบไปแล้วคนดูโอ้โหต้องใช้การจำด้วยนะคนดูรู้เล่นรูปแบบแบบนี้ ว้ายแม่งกูยิงคนตุยตัวทีเพื่อนเฮ้ยบ้าเอ้ย อันนี้มันไวอันนี้มันไวคนดูโดน ยิงให้โดนหัวพอ สวยสวย กบทองกบทอง โอ้ยเกือบโดนแล้ว สวยสวยอ้าวตุยไหมน่ะไม่ตุยไม่ตุยน้องขอบคุณมากจ้ะ สวยสวยที่ช่วยหนูมาได้แล้วหนีออกไป โอ้ยูไฟ โอเคโอ้ยได้รับของมาช่วยตัวประกันเซฟสักที <laughs> ยิงพิษตัว มาดิ เจอบอสแน่ๆเลยนะดูจากทรงนั้นเนี่ย เย้ ก็มาดิ เฮ้ย ไอ้นี่มันบอสยักษ์หัวขาดนี่มา ว่าตายเฮกมา จะยิงมุมไหนวะเนี่ย ต้องยิงไอตัวบินอยู่เหรอ มา ยิงโดนอยู่ยิงโดนอยู่สวย มา เฮ้ยเอื้อ โอ้มันบินไวมากเลยอะคนดู สวย ล่ามันเลยล่ามันเลย ยิงโดนอยู่ต้องยิงต้องยิงต้องยิงไอตัวข้างบนคนดู โดนโดน มาดิมุมไหน นี่นี่ นี่ นี่บินยังไวทำไมพี่ไม่บินมาโชว์ผมเลยล่ะ สวย สวยแตกไปดิยูฮู เอาเว้ยเอาเว้ยสมัยก่อนพี่นี่เซียนอาเขต ล่วงไม่ดีครับน้อง บ้าเอ้ยเจมส์ โอเคนี่เพื่อนเรามานะครับ ผมลืมเปิดเสียง dialogue นะท่านผู้ชมนะ โอเค จัดการไม่ได้แล้วนะครับไหนมีตรงไหนอีก เย้ restart เอา restart ทำไมวะมันเล่นได้แค่นี้เหรอ missing โอเค exit เฮ้ยอ๋อมันเป็น demo นะครับคนดูมันเล่นได้แค่นี้นะฮะอะไรวะแค่นี้เองเหรอ แป๊บเดียวอะนะ เฮ้ยโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับสำหรับตัวเกม The House of the Dead Remake 2 นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมมาเล่นอยู่ก็เกมนี้อีกเป็นหนึ่งเกมใน demo นะไปโหลดมาเล่นกันได้สำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้ามันแค่นี้เหรอวะ